เวลาที่เราได้ยินคำว่าอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยภาพในหัวก็คงจะเป็นคนดังในโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับ ที่มีคนตามเป็นล้านๆ แต่เคยคิดกันไหมครับว่าบางทีผู้ทรงอิทธิพลตัวจริงที่ทรงพลังที่สุดเลยนะ อาจจะไม่ได้อยู่ในโลกออนไลน์เลย เขาอาจจะซ่อนตัวอยู่เงียบๆในชุมชนของเรานี่แหละ รอแค่ให้เราหันไปมอง เขาคือใครกัน แล้วพวกเขากำลังเปลี่ยนแปลงสังคมของเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ คือต้องบอกว่าภายใต้ภาพสังคมที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ มันมีคลื่นใต้น้ำลูกใหญ่ ๆ อยู่ 3 ลูกที่กำลังก่อตัวขึ้น นั่นก็คือปัญหาเรื่องสังคมสูงวัย วิกฤตสุขภาพจิต แล้วก็เรื่องของอคติระหว่างวัย ซึ่งทั้งหมดเนี้แหละครับกำลังส่งผลกระทบแบบที่เราอาจจะไม่ทันสังเกต ต่อความสัมพันธ์ของผู้คนในสังคมไทย เอาล่ะ แล้วปัญหาที่ว่าเนี่ยหน้าตาจริง ๆ ของมันเป็นยังไง เรามาลองดูภาพรวมของสังคมที่บอกว่าอยู่บนทางแพร่งกันก่อนเลยครับ คือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าประเทศไทยเราเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ พูดง่ายๆก็คือเดินไปเจอคน 5 คนจะมี 1 คนที่อายุเกิน 60 ปี ซึ่งนี่มันหมายความว่าเรามีคลังปัญญาคลังประสบการณ์ขนาดใหญ่มากๆเลยนะ แต่น่าเสียดายที่ขุมทรัพย์ตรงนี้กลับถูกมองข้ามไปบ่อยครั้ง แล้วพอมาดูเรื่องสุขภาพจิต ตัวเลขนี้ก็น่ากังวลมากๆเลยครับ โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุ รู้ไหมครับว่าท่านมีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงที่สุดเลย ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่มันน่าเศร้านะครับ มันมาจากความรู้สึกที่เจ็บปวดว่าตัวเองโดดเดี่ยวไม่มีใครเห็นค่า ส่วนความท้าทายที่ 3 คือเรื่องของอคติระหว่างวัยครับ มันเป็นเหมือนกำแพงหนาๆที่มองไม่เห็น แต่กำแพงนี้แหละครับที่ทำให้ชุมชนของเราอ่อนแอลง เพราะมันไปขวางไม่ให้คนรุ่นใหม่กับผู้สูงอายุได้เชื่อมต่อกันอย่างมีความหมาย และจากปัญหาทั้งหมดนี้แหละครับ มันเลยเกิดเป็นคำประกาศที่ทรงพลังขึ้นมาว่า ถึงเวลาเปลี่ยนความเหงาให้เป็นความภูมิใจคำพูดนี้เองครับ ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของแนวคิดใหม่ๆ ที่จะมาแก้ปัญหาเหล่านี้แบบตรงจุดเลย จากปัญหาเหล่านั้นนะครับ ก็นำมาสู่ทางออกที่ต้องบอกว่าสร้างสรรค์มากๆ เป็นการพลิกมุมมองต่อคำว่าอินฟลูเอนเซอร์ที่เราคุ้นเคยกันไปเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของโครงการนี้เลย คือการเปลี่ยนโฟกัสจากที่เราเคยมองหา KOL หรือ Key Opinion Leader คนที่วัดคุณค่ากันด้วยยอด follower ในโลกออนไลน์ มาเป็นการมองหา COL หรือ Community Opinion Leader ผู้ที่วัดคุณค่ากันด้วยภูมิปัญญาที่สั่งสมมาทั้งชีวิตในโลกของความเป็นจริง แล้วคำว่าปัญญาในที่นี้มันคืออะไรกันแน่ มันไม่ใช่ความรู้ในตำราหรือทฤษฎีนะครับ แต่มันคือภูมิปัญญาที่เกิดจากการลงมือทำจริง ๆ เป็นเคล็ดลับเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการทำอาหาร การซ่อมของ การดูแลเอาใจใส่กัน พูดง่ายๆ ก็คือเป็นความเชี่ยวชาญที่หาไม่ได้ในอินเทอร์เน็ต แต่หาได้จากคนข้างบ้านเรานี่เองครับ โอเค แล้วแนวคิดที่ว่าเนี่ยมันจะกลายเป็นจริงขึ้นมาได้ยังไง เราจะไปทำความรู้จักกับอินฟลูเอนเซอร์สามัญชนเหล่านี้ แล้วก็ไปดูภูมิปัญญาที่ใช้ได้จริงของพวกเขากัน ผ่านเรื่องราวต่อไปนี้เลยครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับ นี่คือเรื่องราวของคุณหนูผ่อง วัย 72 ปี ท่านทำขนมครกโบราณมานานกว่า 32 ปีแล้ว อาจจะดูเหมือนเป็นแค่การทำขนมธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ในนั้นเนี่ยมันซ่อนบทเรียนที่ลึกซึ้งเอาไว้ คุณหนูผ่องบอกว่าแค่กระบวนการรอให้ขนมมันค่อยๆ สุกเนี่ย มันสอนให้เรารู้จักความอดทน รู้จักการมีสมาธิ ซึ่งเป็นทักษะที่หาไม่ได้ง่าย ๆ ในห้องเรียนสมัยนี้ เวิร์กช็อปของคุณหนูผ่องเลยไม่ใช่แค่เรื่องอาหารครับ แต่มันคือบทเรียนชีวิตที่เชื่อมเด็กๆ รุ่นใหม่ให้กลับไปหารากเหง้าทางวัฒนธรรมของตัวเอง มาต่อกันที่ตามเลวหรือคุณวิมลด้วงเอียด วัย 75 ปีครับ ท่านเป็นเหมือนผู้พิทักษ์มรดกทางดนตรีเลย ความพิเศษของท่านคือสามารถเปลี่ยนของรอบๆตัว ให้กลายเป็นเครื่องดนตรีที่มีชีวิตชีวาได้ เนี่ยแหละครับ ดูสิครับ เครื่องมือของท่านมันสะท้อนความสร้างสรรค์ที่เรียบง่ายมากๆ แต่ทรงพลัง แค่วัสดุง่ายๆที่หาได้ทั่วไป ก็สร้างจังหวะ สร้างเสียงหัวเราะได้แล้ว สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วคำพูดของตามลานี่มันทรงพลังมากๆเลยนะครับ ท่านบอกว่า ประตูบ้านของตาเปิดรับเสมอ ขอแค่หลานกล้าที่จะก้าวเข้ามา โอ้โห มันสะท้อนความปรารถนาของท่านจริง ๆ ที่อยากจะส่งต่อความรู้ อยากจะดึงน้องๆ เยาวชน ให้ออกห่างจากความเสี่ยงต่างๆ ในสังคม อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรื่องของคุณสมชาย ท่านเป็นอดีตพนักงานโรงงานแล้วก็ต้องตกงานในช่วงโควิด ซึ่งเป็นวิกฤตของใครหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมครับ แต่แทนที่ท่านจะยอมแพ้ ท่านกลับค้นพบเป้าหมายใหม่ในชีวิต นี่คือผลงานของท่านครับ นกขยับปีกที่ทำจากกระป๋องรีไซเคิลเอาไว้ไล่นกพิราบ เห็นไหมครับว่ามันเป็นของเล่นง่าย ๆ นะ แต่โครงการเล็ก ๆ ชิ้นนี้แหละ กลับจุดประกายให้เกิดบทสนทนาที่ยิ่งใหญ่ในชุมชน ทั้งเรื่องรีไซเคิล เรื่องระบบนิเวศในเมือง และที่สำคัญคือบทบาทของผู้สูงอายุ ในฐานะนักนวัตกรรมของชุมชนเลยทีเดียว ทีนี้คำถามที่น่าสนใจก็คือ การลงมือทำสิ่งเล็กๆ ของคนธรรมดาเหล่านี้เนี่ย มันจะสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ในวงกว้างได้ยังไง คือประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่คนคนเดียว แต่มันส่งผลเป็นระลอกคลื่นไปทั่วทั้งชุมชนเลย กลายเป็นวงจรที่ดีมาก คือผู้สูงอายุก็ได้ความภาคภูมิใจในตัวเองกลับคืนมา ส่วนเด็กๆ เยาวชนก็ได้เรียนรู้ทักษะชีวิตที่ไม่มีสอนในห้องเรียน และท้ายที่สุด ชุมชนโดยรวมก็ได้สายใยความสัมพันธ์ที่เคยขาดหายไป กลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ลองฟังเสียงจากฝั่งเยาวชนดูบ้างนะครับ น้องคนหนึ่งบอกว่า กิจกรรมตรงนี้เป็นพื้นที่ปลอดภัย สามารถแสดงความคิดเห็นได้เต็มที่คำว่าพื้นที่ปลอดภัยนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ในยุคนี้ และมาฟังเสียงจากฝั่งผู้สูงอายุหรือ COL ของเรากันบ้าง ท่านบอกว่ามีความสุขที่ได้มาสอนเด็กๆทำขนมครกที่ทำมาทั้งชีวิต มันคือความรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมี ในสิ่งที่ตัวเองเป็น ที่ได้กลับคืนมาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์สูงสุดของโครงการนี้มันไม่ใช่แค่การจัดกิจกรรมสนุกๆแล้วก็จบไปนะครับ แต่เป้าหมายคือการสร้างระบบนิเวศเลย เป็นระบบนิเวศแห่งการเรียนรู้และการเชื่อมต่อระหว่างคนต่างวัย ที่มันจะเติบโตและยั่งยืนได้ด้วยตัวของมันเองในชุมชน สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราเล่ามาเนี่ย มันกลั่นออกมาเป็นบทเรียนที่ทรงพลังมากๆ เป็นบทเรียนเกี่ยวกับคุณค่าที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคนครับ มันเลยทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราครับว่า จะเป็นไปได้ไหมว่าทรัพยากรที่มีค่าที่สุดในชุมชนของเรา มันอาจจะไม่ใช่ตึกรามบ้านช่องหรือเงินทอง แต่มันคือเรื่องเล่า คือภูมิปัญญาของคนธรรมดาธรรมดาที่อยู่ข้างบ้านเรานี่เอง บางทีผู้ทรงอิทธิพลตัวจริง อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราเคยคิดมาตลอดก็ได้นะครับ